กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคนราศีเมษนะครับ เด่นล่างนะครับคนราศีเมษนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ31 36 37 50 56 63 65 70 73 83 87 90 91 93 96นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเด่นล่างนะครับคนราศีเมษนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพรุ่งนี้รวยๆทุกท่านนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับลอตเตอรี่ซันนะครับลอตเตอรี่ซันนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม283 589 283 589 2ตัวนะครับท่านผู้ชม28 97 28 97นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลอตเตอรี่ซันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขพี่สาวนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวนะครับ375 138 483 197 2ตัวนะครับท่านผู้ชม42 37 81 42 37 81นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับพรุ่งนี้โชคดีมีโชคทุกท่านทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ